สวัสดีพี่น้องที่ฮักจุผู้จุคน วันนี้เฮาก็มากันแถมแล้วเนาะสบายดีก็สองคนจันหอมกับไอยอด
เจ้า สู้เจ้าดีเจ้า ปีอ้ำไอยอดอยู่ดีว่าอยู่สบายดีอยู
อยู่ดีเนาะ
่
เจ้าเจ้าอยู่ดีอยู่ดีกินหวานอยู่
<laughs>
วันนี้เฮาอีมาเฮียนแอปกันเรื่องแสงสว่างแสงแจ้งของโลก
แม่นละแม่นละ
อยู่ที่ไหนนะไอยอด
พระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อ14ถึงข้อ16ที่นี่บอกว่าสุเจ้าตั้งหลายเป็นความสว่างของโลกเมืองที่อยู่บนภูจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้เนาะเมื่อจุดตะเกียงแล้วบ่มีผู้ใดเอาถังไปครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงเนาะจะได้ส่องสว่างให้แก่คนที่อยู่ในบ้านนั่นในทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาตั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาก็จะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ที่อยู่บนสวรรค์นะครับ
สู่เจ้าตั้งหลายในที่นี้นี่แปลว่าผู้เชื่อในองค์เจ้าเยซูเนาะเป็นแสงแจ้งของโลกอ่ะเฮามาต้องแอบกันว่าในเรื่องนี้เฮาหันพระเจ้าเป็นพระเจ้าจังไหน
ในเรื่องนี้เนาะเขาก็หันว่าพระเจ้า เป็นผู้ที่อยู่บนสวรรค์เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์เนาะแล้วก็เป็นพระเจ้าที่ใหญ่สุดๆแล้ว
อืม อืม
เนาะเป็นผู้ที่ครอบครองทั้งสวรรค์แล้วก็ในโลกนี้ของเขาตัวบ่มีใครไปเทียบพระเจ้าได้แล้วนะ
เจ้า
เฮาคริสเตียนเนี่ยเชื่อว่า มีสวรรค์แล้วก็มีนรกตัวเนาะ
เจ้า
เพราะว่าสักวันหนึ่งเฮาก็จะต้องไปที่บนสวรรค์ที่หั้นเนาะ
เจ้า มันใจว่าอันหมู่คริสเตียนเต้านั้นนะพี่เอ้ยอ้ายเอ้ยที่เจอว่า
อืม
มีหมอนหกกับเมืองสวรรค์นิพพานเนาะหลายคำสอนเปิ้นก็เจอจะนั่นอยู่ว่ามีอันเมืองสวรรค์นิพพานมีหมอนหกอีแน่
อืม อืม
แต่ว่าคริสเตียนของเฮานี่เจอว่ามีพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็อยู่ที่บนเมืองสวรรค์แล้วก็เป็นเจ้าของสวรรค์นิพพานนะ
อืม บันเตื้อเฮาฮู้แค่ว่าใครไปสวรรค์เนาะ บ่ใครไปนรก
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าที่บนสวรรค์เนี่ยมีไผอยู่
อืม
ยังบ่ฮู้จักเจ้าของเด้อเนาะ
แม่โนแม่โน
ไผแป้งไว้ไผสร้างไว้
อืม
แม่โน
มาจากไหนอยู่ๆก็มีสวรรค์มีนรกเฮาเป็นคริสเตียนเฮาฮู้ว่าพระเจ้าเมืองฟ้าเมืองสวรรค์เป็นผู้สร้างผู้แปลงแถมอันหนึ่งนี่ในที่นี้พี่อำหันว่าพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าถ้าเฮาคริสเตียนเฮ็ดดีเฮ็ดถูกต้อง
แม่นละ
หมู่คนตั้งหลายก็จะยกย่องสรรเสริญป่อของสู่เจ้าที่อยู่ในสวรรค์เห็นว่า
อืมแม่น
ในที่นี้นี่แปลว่าพระเจ้าเป็นป่อของเฮาพระเจ้าเป็นป่อของคนกูคนมันใจกะป่อของคริสเตียนเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าคริสเตียนเฮาฮ้องพระเจ้าเป็นป้อ ย้อนว่าเฮาเจื้อว่าพระเจ้าของเฮาเป็นผู้หื้อกำเนิด เป็นผู้สร้างผู้แปลงคนน่ะเนาะเนาะ
เจ้า
แม่น
การเป็นป้อนี่มีหน้าที่ของป้อคือฮักลูกเนาะ
ฮักลูกทุกคน
ฮักลูกแล้วก็ป้อที่ดีนี่จัดเตรียมสิ่งต่างๆมีซังก็วางแผนหื้อลูกเนาะ พระเจ้าของเฮาที่อยู่บนสวรรค์นี่ดีเหลือป้อที่เป็นคนในโลกนี้แถมหลายเต้า พระเจ้าก็จัดเตรียมสิ่งที่ดีๆไว้หื้อเฮากู้คนที่เป็นลูกของพระเจ้าละเน้อ ปี้น้องตังหลาย มีมันซังแถม พระเจ้าของเฮาเป็นพระเจ้าจะไหน
พระเจ้าเยซูเป็นความสว่างของโลกนี้ เมื่อเฮาเจื้อพระเจ้าเยซูแล้ว เฮาก็มีความสว่างเหมือนพระเจ้าเยซูแล้ว เพราะพระเจ้าเยซูอยู่กับเฮา เฮาอยู่กับพระเจ้าเยซูแล้วเนาะ เฮาทุกคนก็ต้องเป็นความสว่างของโลกเหมือนกับพระเจ้าเยซูนะครับ
แปลว่าถ้าแสงสว่างแสงแจ้งอยู่ที่ไหนความมืดก็ปายไป ใจ้อะ
แม่นโล แม่นโล
เฮาเดินไกลไป เฮาเดินไปตังไหน ความมืดก็ไปเนาะ เปิดไฟติ๊ก ห้องนั้นก็เป็นจะเหือ
แจ้งแล้วนี่
แจ้งขึ้นมาเนาะ
แม่นโล แม่นโล
คริสเตียนอยู่ที่ไหน คริสเตียนที่มีองค์เจ้าเยซูไปตังไหน ความมืดนั้นมันก็
หายไป
เฮามีองค์เจ้าเยซูอยู่ในเฮา ความมืดในชีวิตของเฮาก็หายไปเนาะ
บันเตื้อเฮาบ่หันว่าเฮามีความแจ้งด้วยตาเปล่านะ เนาะ บันเตื้อเฮาบ่หัน
พอบ่หันหรอ
พอบ่หันว่าก็คนธรรมดาเอี้ยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นวิญญาณชั่วอย่างเนี่ย
ใช่
อันที่บ่ดีเนี่ย เขาจะหันว่า คนนี้เป็นลูกพระเจ้าแต๊ เขาจะหันความสว่างอยู่ในตัวของเขาแต๊ๆ นะ
เจ้า
คริสเตียนเฮากู้คน เฮาเจื้อในเจ้าเยซู มันทะยันเถอะกว่าเนาะ
แม่นโล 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 อันจันหันพระเจ้าเยซูแถมอย่าง พระเจ้าเยซูนี่เปิ้นนี่เป็นแบบอย่างในการส่องแสงแจ้งส่องสว่างแน่ เพราะว่าพระเจ้าเยซูนี่เปิ้นนี่ฟังกำของพระเจ้าเมืองฟ้าเนาะ เปิ้นนี่เป็นพระเจ้านี่ แล้วเปิ้นยอมมาเกิดเป็นกุนนี่ แล้วก็ต้องยอมตายเพื่อคนบาปอย่างหมู่เฮากู้กุน แล้วก็เป็นแบบอย่างในการเล่านำธรรมข่าวของพระเจ้าเมืองฟ้าหื้อกับคนจุกุนนี่เนาะ ปี้น้องเอ้ย การเป็นแสงแจ้งนี่ก็คือการตี้เฮานี่เจื้อฟังแล้วก็ทำตามกำของพระเจ้าเยซูนะ ปี้น้องเอ้ย
แม่นละ พระเจ้าเยซูมีแบบอย่างในการส่องสว่าง
เจ้า
มีหลายอย่างเนาะ
เจ้า
บันเตื้อก็เป็นแบบอย่างในการหื้ออภัย
เนาะ อันน่ะหันอยู่เนาะ
คนที่จะฆ่าเขาเนี่ย ตอนที่พระเจ้าอยู่บนไม้วางมือ พระเจ้าบอกว่า หมู่เขาเหล่านั้นบ่ฮู้ ยกโทษหื้อเขาตวย
บ่ถือโตษ
บ่ถือโตษ อันนี้เป็นแบบอย่างของพระเจ้าเยซูเนาะ
เจ้า
หื้อกับหมู่คริสเตียนเฮาทุกคนในวันนี้ตวยเนาะ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะ พระเจ้าเป็นตัวอย่างหื้อเฮาเนาะ พระเจ้าเยซูบ่ใจ้หื้อเฮาเฮ็ดตามไปเลยเนาะ มันมีตัวอย่างหื้อเฮา เฮามาต้องมาเบิ่งคนเนาะ คนในเรื่องนี้นี่เป็นจะไหน
ในเรื่องนี้เนาะที่นี่บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก
เจ้า
ก็คือคริสเตียนทุกคนน่ะเป็นความสว่างของโลกเนาะ
เจ้า
คนที่บ่ใจ้คริสเตียนเป็นก่ออายอด
คนที่บ่ใจ้คริสเตียนบ่เป็น
น่าเนาะ
เนาะบ่เป็น
ยังบ่เป็นเตื้อ
ยังบ่เป็นเตื้อเนาะ
ใครเป็นแสงแจ้งก็ มาเจอในองค์เจ้าเยซูเนาะ
แม่นแล้ว คริสเตียนเป็นความสว่างของโลกนี่เนาะ ในการดำเนินชีวิตของเฮาน่ะ
เจ้า
บ่มีความกลัว เนาะเฮาบ่ต้องย้านหยังแล้ว เลี่ยงกว่านั้นบ่กลัวผี
แม่นโนอันนี้นี่
บ่กลัวความมืดเนาะ
แม่น
คนที่บ่ฮู้จักพระเจ้าเนาะมันก็ยังกลัวอยู่
เจ้า
ยังมีความกลัวกลัวความมืดกลัวผี
เจ้า
อันนี้ยังมีอยู่แต่ว่าหลังจากที่เฮาเชื่อพระเจ้าเยซูแล้วเนี่ยเฮาไปที่ไหนผีก็จะหนีไปแล้ว
แม่นโน
เปิ้นกลัวคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเนาะเฮาบ่มีความกลัวแล้ว
ย้อนว่าเฮาเจอในพระเจ้าเยซูนี่พระเจ้าเยซูก็อยู่ในตัวเฮาแล้วเนาะอยู่ในใจเฮาแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
ผีก็ย้านก็กลัวเนาะอายอด
แม่นแล้ว
โอ้แม่นโนแม่นโน
คนที่เจอในองค์เจ้าเยซูนี่นะพี่อ้ำจะบอกคือมันมีรัศมีมันมีแสงแจ้งของพระเจ้าอยู่ในชีวิตอยู่ในหน้าตาของเขา ไปที่ไหนนี่คนอื่นมันฮู้มันสังเกตว่า อันนี้มันบ่เหมือนคนอื่นเนาะมันมีแสงแจ้งของพระเจ้าเหมือนกับธรรมของพระเจ้าที่ว่า เฮาเป็นแสงแจ้งเฮาอยู่ในภูมันก็ปิดเสื่องไว้บ่ได้มันมีไฟออกมา
ฮูหน่อยเดียวก็แจ้งออกแล้ว
เนาะถ้ามันมืดนี่คลุมไว้มีแสงออกมานี่ปิ๊ง การเป็นคริสเตียนนี่เสื่องซ่อนไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง
แม่นโด
ในธรรมนี่บอกว่าไผติดไต้ไฟแล้วอีเอาถังมาครอบปิดไว้อะก็มีแต่เอาไว้ที่สูงๆหื้อมันส่องแสงแจ้งในครัวเฮือนเขาเนาะ ถ้าเฮาเป็นคนทำอิฐที่เชื่อในองค์เจ้าเยซูเนาะในเฮือนเฮา เฮาก็เหมือนเป็นแสงสว่างแสงแจ้งในเฮือนเฮาคือคนในเฮือนเฮาในครอบครัวเฮานี่นะได้แสงแจ้งย้อนว่าเฮาเป็นจังไหนอ่ะเป็นว่าการใช้ชีวิตของเฮาคืออยู่ในทางที่ซื่อสัตย์ถูกต้องบ่ขี้จุ เนาะ ฮัก
เจ้า
อภัยช่วยเหลือกัน ก่อนนั้นเฮาเป็นคนที่ขี้กลัวขี้ย้าน ก่อนนั้นเฮาเป็นคนที่ขี้ตั๋วขี้ลักขี้โกง
แม่นโน
แหมหลายอย่างแต่เดี๋ยวนี้เฮามาเชื่อในองค์เจ้าเยซูแล้ว
แจ้งเลยเนาะ
แจ้งเลยคนในเฮือนก็ โอ้ มันเปลี่ยนไปมันดีขึ้น ใครเป็นอย่างมัน อันนี้แหละคือเฮาส่องแสงแจ้งในเฮือนเฮาก่อน แล้วก็ชีวิตก็เปลี่ยนเนาะ ใจก็เปลี่ยนกันในเฮือนเท่านั้นเนาะตั้งนอกแสงแจ้งก็ส่องออกไปตั้งนอกเฮือนโตเก่าต้ย เนาะ เรื่องขององค์เจ้าเยซูนี่มันปิดบังบ่ได้แต่ละมันออกไปทั่ว
ถ้ายกตัวอย่างนี่เมื่อก่อนนี่ตอนตีมหูจักพระเจ้าเยซูตัวนี้นะ โกผีไปตีไหนก็โกไปตีมืดตีค่ำนี่มกล้าไปละโกแต่โกว่าย้อนว่าผีนี่มันอยู่เหนือหัวเฮาจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้นี่หูจักความแต่แล้วหูจักว่าพระเจ้าเยซูเป็นพระเจ้าแต่เป็นพระเจ้าที่แปผีนะ กำนี้ก็คือปิกไปโกผีก็โกมได้แล้วนี่
โกมจังเนาะ
โกมจังแล้ว
เนาะย้อนว่าโอ้พระเจ้าเยซูองค์เจ้าเยซูเฮาชนะผีเนาะใหญ่เหลือผี
แม่นแล้ว
มีก็เฮาจะสั่งผีผีย่านเฮาเฮ็ดเอาเดียว
แม่นแม่นเฮาไปที่ไหนผีก็ไหลไปนี่กูเฮานี่ย้อนว่ามีพระเจ้าเยซูนี่กา
มีสังแฮมที่คริสเตียนเฮาจะเป็นแสงแจ้ง
ยังมีแถม เฮาเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียนก็ต้องส่องสว่างให้กับคนตั้งหลายบ่ใช่แค่คนในครอบครัวในเฮือนของเฮาอย่างที่ว่ากันไปคือเฮาต้องบอกเรื่องของพระเจ้า เนาะแม้ว่าเฮาจะไปหมู่บ้านโน่นหรือว่าจะไปบ้านพี่น้องของเฮา เนาะ เฮาก็ต้องเหมือนรองเท้าอะที่ใส่ไปทุกที่เนาะก็คือต้องประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับทุกคนให้ฟังให้เข้าใจ อันนี้กำลังส่องสว่างให้กับคนทั้งปวงอยู่นะครับ
คนตั้งหลายเนาะ
คนตั้งหลายอยู่แม่นละ
อันในนี่ติอูถึงว่าเมื่อเขาตั้งหลายหันความดีตีหมู่ต่านตามไอ้เนาะ หมู่คนที่เขาหันก็จะสรรเสริญพระเจ้าที่อยู่เมืองสวรรค์
แม่นแล้ว
อูถึงความดีนี่ก็มีหลายอยู่นะเนาะการช่วยเหลือคนตุกคนยากเนาะดูแลอีป่ออีแม่ยามเจ็บยามป่วยยามไข้เนาะ หักคนที่เขาบ่น่าหักอันนี้เข้าใจอยู่กะหักคนที่เขามาดีต่อเฮาแน่ๆเขาเฮ็ดดีต่อเฮานี่เฮาก็แสดงความหักของพระเจ้าให้กับเขา แม่น่ะหมู่เขาหันแล้วก็เขาก็โอ้นี่คนที่เจอพระเจ้าเยซูนี่เปิ้นเป็นจะหนีนี่เนาะอี หมู่เขาก็อียกยอสรรเสริญองค์เจ้าเยซูนะพี่เอ้ยอ้ายเอ้ย
เนาะอย่างที่เขาว่าหมู่คริสเตียนนี่มันบ่ขี้จุ หมู่คริสเตียนนี่เปิ้นด่าหื้อก็ยังบ่ด่าตอบเหงาแต่เหงาว่า
<laughs> ยิ้มหื้อเฮเนาะพี่เนาะ
หมู่คริสเตียนนี่ มักจ่วยเหลือเปิ้นไปขอหมู่คริสเตียนแล้วเขาถึงจ่วยนี่เนาะ
ฮักกันเนาะ
ฮักกันนี่
ฮักกันแถม
อันนี้ล่ะเขากำลังสรรเสริญพระเจ้าของเฮา บ่ดีหื้อเฮาที่เป็นคริสเตียนนี่ได้นานะแต่แล้วเฮาต้องหื้อพระเจ้าเฮาได้นา
แม่น
โอ้ย้อนว่าพระเจ้า ที่ช่วยหื้อเฮา บ่ด่าเปิ้นปอกไปเนาะย้อนว่าพระเจ้าเฮ็ดหื้อเฮาฮักกันย้อนว่าพระเจ้าคอยก็มีจ่วยเหลือเอ่ยอายของเฮาเนาะย้อนว่าพระเจ้าเฮ็ดหื้อเฮาเป็นคนดี เนาะบ่ใจ้โตเฮาเองโตเฮาเองเฮ็ดให้เฮาเป็นคนดีก็ได้แต่ว่าดีได้กำนึงเนาะมันดีย้อนว่าเปิ้นดีกับเฮา เนาะ
อืม
แต่พระเจ้านี่ถ้าเปิ้นบ่ดีกับเฮาเฮาก็เฮ็ดดีกับเปิ้นธรรมของพระเจ้าก็ว่าไว้เนาะเปิ้นตบหน้าข้างนี้หันแถมหน้าหนึ่งหื้อเปิ้นตบว่าหื้อตอบแทนการบ่ดีโดยการดีว่า อื
<laughs>
ม อ่ะมีสังแถมผีมารซาตานในเรื่องนี้
ในเรื่องนี้เนาะเราเห็นการงานของผีก็คือชอบเอาถังมาครอบไว้
อืม
เนาะ จุดตะเกียงแล้วเอาถังไปครอบไว้นานๆไฟมันเป็นจะได
อืม
ครับ
ดับนี่
ดับเนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ เมื่อเฮาเชื่อพระเจ้าเยซูแล้วเนาะเฮามีไฟแล้วเฮาต้องส่องสว่างออกไป
อืม
บ่ต้องเอาถังมาครอบไว้แล้วเนาะ
ให้คนอื่นฮู้ไปเลยเนาะ
อืม
ให้คนอื่นฮู้ไป
ว่าเฮาเป็นลูกของพระเจ้าเนาะมันต้องสอนทั้งเสื่องไว้เนาะ
อืม
แม่นแล้ว บางเตื้อก็มี ความบาปเนาะ
อืม
มาครอบไว้
ความบาปนี่นะถ้ายกตัวอย่างพอนี่ มันจะแบบว่าเฮาเฮ็ดตัวเดียวมีใครฮู้อีแน่
อืม
อืม
ลักพอตัวเดียวอีแน่
อืม
อินเทอร์เน็ตนี่โตดีนะพี่เอ้ยอ้ายเอ้ย
อืม แม่นแล้ว
เดี๋ยวนี้นี่เข้าง่ายเนาะ
โอ้เข้าง่ายใครได้ใครฮู้ซังนี่กดกำเดียวนี่ก็ฮู้แล้วนี่
อืม
ซ้ำเตอนี่เฮานี่สอบพอหนังโป้นี่
อืม
อันตีเป็นวูบวูบวาบวาบนี่
อืม
เฮาก็กึดแล้วว่าเฮาพอตัวเดียวนี่มีใครฮู้นี่แต้มใจนี่เนาะ
แม่นละ
อืม
พระเจ้าเมืองฟ้าพระเจ้าเยซูเพิ่นนี่ฮู้อยู่นี่เนาะอันนี้นี่เป็นความบาปนะ
แม่นละ อืม ตัวเก่าก็ฮู้เนาะ
เจ้า
นี่เป็นความบาปที่กำลังฮือเอาถังมาครอบไว้แล้วเนาะ
แม่นเนาะ
ถ้าครอบไว้นานๆนี่มันก็จะตายแน่
ดับเนาะเฮาก็หลงไปเฮ
ๆ แถมอย่างหนึ่งเนาะมันก็มียาเสพติดอย่างเนี่ยมาติดมาครอบไว้
อืม
เนาะ
อืม
ยาเสพติดเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกันในปัจจุบันเนาะอย่างเช่นคนที่ติดยาเนี่ยวันหนึ่งเขาก็ต้องเป็นทาสของยา
อืม
เนาะก็เล่นไปมันมีทางออกแล้ว
อืม
ถ้าบ่มีไผไปช่วยเอาออกมันก็ยังเป็นทาสของยาติดยานานๆเนาะมันก็จะต้องตาย
อืมจุดจบ
อืม
อันนี้แหละ
เนาะ
จุดจบของชีวิตของคนที่ติดยา
กายาก็บ่โดนยิงตายก็ติดคุกเนาะติดคอกเนาะ
แม่นละแม่นละ
แม่นโน
ติดยาก็บ่ตายก็ติดคอกเหมือนกันเนาะ
แม่นละ
อืม แม่นเนาะซ้ำเตอมันก็จะใส่กำกึดให้เฮาว่าเอาให้หน่อยนึงก็เป็นซังไอ้เนาะแต่ก็บ่ได้เนาะ
อืม อืม อันนี้คือการงานของผีมารซาตานเอาถังมาครอบฮือเฮาอยู่นะเนาะ
เจ้า
อืม
<laughs>
เราต้องเอาออกรีบๆเอาออกเนอะมันต้องครอบไว้นานๆเดี๋ยวมันจะ
อืม
เจ้า
ตายเนาะ
แถมอันหนึ่งนี่พี่อำหันว่าตีมารซาตานนี่มันไขหือเฮาเอาทั้งมาขอบไว้ยามที่เฮามีแสงแจ้งขององค์เจ้าเยซูแล้วนะบางคนก็ย้าน ย้อนว่าย้านย้อนว่าโกบ่หือไผฮู้และเจอคนเดียวมิด
อืม
เงียบไว้แล้วเสื่องไว้
อืม
อันนี้นี่ถ้าว่าไปนี่ถ้าไผจุดเตียนอันหนึ่งนะเอาสังมาขอบไว้นี่กำเดียวไฟก็ดับแล้วนะมันบ่มีอากาศ
แม่น
ถ้าชีวิตคริสเตียนเฮาถ้าเชื่อแล้วมีไฟขององค์เจ้าเยซูอยู่แล้วถ้าปิดไว้เสื่องไว้บ่หือไผฮู้ย้อนว่ากลัวนี่นะ มันก็จะดับ
อืม
อืม
อืม ผีมารซาตานก็ใค่หื้อเฮาซ่อนเฮาเสื่องไว้ ดับ บ่มีไฟของพระเจ้าดับแล้วก็ตาย เนาะ เฮาก็บ่ถ้าอายตวย บางคนก็อายนะ แต่เป็นลูกขององค์เจ้าเยซู เวลาเฮาเฮียนหนังสือเนาะ ไผเป็นคริสเตียนเนาะ ยกมือขึ้น
บ่กล้ายกอะ
กะเวลาประชุมหมู่บ้านเนาะ ไผถือพระเจ้าเยซู ดักแซบเนาะ
โกเนาะ
บางเทื่อการตี้เฮายกมือขึ้นว่าเฮาเจื้อองค์เจ้าเยซูนี่ คนตี้นั่งประชุมตวยนี่ เขาอาจจะมีปัญหาเนาะ เขาก็มาหาเฮาก็ได้
แม่นแล้ว
เนาะ คนนั้นกะ คนนั้นกะ เนาะ
เรากำลังส่องสว่างหื้อกับคนตังหลายอยู่เนาะ
การยอมฮับแสงแจ้ง ส่องแสงแจ้งเนาะ เฮาบ่ถ้าหื้อผีมารซาตานมาหื้อเฮากลัวเนาะ ถูกไตบ้านว่าหื้อกา นายบ้านกา ใครว่าหื้อก็เป็นสังเนาะ พระเจ้าอี้จ้วยเฮา หื้อเฮายึดมั่นในความเจื้อของเฮา สรุปแล้วเรื่องนี้นี่ องค์เจ้าเยซูบอกว่า เฮาตี้เป็นผู้เจื้อขององค์เจ้าเยซู เป็นสาวกองค์เจ้าเยซูนั้นต้องเป็นแสงแจ้งเนาะ ของโลกนี้ แล้วก็มันเสื่องมันซ่อนได้ แปลว่าการเป็นคริสเตียนแต๊ๆ เนี่ย มันเสื่องมันซ่อนได้ ไผก็ฮู้ อยู่ตี้ไหนเขาก็ต้องฮู้ต้องหันเนาะ
พี่น้อง เฮาเป็นลูกขององค์เจ้าเยซู เฮาต้องกล้าแสดงออกหื้อเขาฮู้ไปเลยเนาะ เฮาต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นตวยเนาะ เพื่อเขาจะได้ฮู้ว่าเฮาเป็นลูกของพระเจ้าแต๊ๆ
แม่นโด
แล้วก็หื้อคนอื่นเห็นเนาะ คนทั้งปวงเห็นก็จะได้สรรเสริญพระบิดา คือพระเจ้าของเฮาที่อยู่บนสวรรค์ตวยเนาะ
เฮาพี่น้องคริสเตียน เฮาเป็นลูกขององค์เจ้าเยซู เฮาลองสำรวจตัวเก่าดูเนาะว่า เวลาคนอื่นหันชีวิตของเฮานี่ เขายกย่องสรรเสริญพระเจ้าก่อ เขาหันพระเจ้าในตัวเฮาก่อ เฮาลองกึ๊ดตองเนาะว่า ตัวของเฮานี่ ถ้าคนอื่นหันนี่ เฮ้อ อันนี้กะคริสเตียน ก็ว่า โอ้ มีพระเจ้ามันดีเนาะ มันเป็นจะนี่เนาะ โอ้ ดีแต๊ ดี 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 เฮาเป็นคนจะไหน เฮาลองกึ๊ดตองผ่อ ถ้ายามนี้เฮายังเป็นคนตี้ อันนี้กะคริสเตียน เห็นมันดีตังไหนนี่ ก็ขอหื้อเฮาเปลี่ยนเนาะ เฮายังมีเวลา มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นแสงแจ้งของบ้านเฮา ของโลกนี้ แล้วก็หื้อพระเจ้าได้ฮับเกียรติ หื้อคนอื่นได้ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็ใค่ฮู้จักพระเจ้าผ่านตางตั๋วเฮาเน่อ พี่น้องเน่อ
แม่น แม่น
ถ้าสิ่งไหนเนาะ ตี้เฮาอี้ใค่เปลี่ยนแปลงตั๋วเก่า ก่อนเฮาก็หื้อปี้น้องคริสเตียนจ้วยอธิษฐานเผื่อก็ได้อยู่ ก็ว่าปี้น้องผู้ฟังกุนไหน อี้ใค่หื้อหมู่เฮาอธิษฐานเผื่อ ก็โทรมาหาก็ได้เนาะ ปี้น้องเนาะ
หรือว่าใค่ได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้านักๆ ใค่ได้เสียงที่เป็นน้ำธรรมของพระเจ้า
เจ้า
เอามาฟังในเฮือนในบ้านของเฮา ก็บอกได้เนาะ
ได้เลย
เฮาจะส่งมาหื้อปี้น้องทุกคนนะครับ
เจ้า
ก็ว่าผ่อในเฟซ ในไลน์สังก็ได้เนาะ
เจ้า
ก็วันนี้ก็เต้านี้ก่อนเนาะ พี่น้องตี้ฮักตังหลาย ขอพระเจ้าปันปอนปันตังดีหื้อกับเฮากู้คน ขอหื้อเฮาอยู่ในตังดีของพระเจ้า สบายดี สวัสดี
สวัสดีเจ้า
สวัสดี